สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสกูสกอนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากแม่มีนบุรีนะคะ พี่น้องคะในคลิปนี้นะคะ เป็นแนวทางตัวเลขลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาของคุณแม่มีนบุรีงวดที่ผ่านมานี่จับคู่บ่เขานะคะ แต่ว่าเขาโตวิ่งรูด 3 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้แอดก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของคุณแม่มีนบุรีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ก่อนที่สิไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางคลิปนี้ของคุณแม่มีนบุรีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะท่านใดที่อยากสิเข้ากลุ่มไลน์ของเบิ่งแล้วรวยนะคะ พี่น้องคะเข้ากลุ่มไลน์เนี่ยบ่ได้เสียเงินจักบาทนะคะ เข้าฟรีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีความประสงค์สิเข้ากลุ่มไลน์ของเบิ่งแล้วรวยนะคะให้พ่อแม่พี่น้องไปแอดไลน์นะคะ ตามที่แอดเขียนไว้ ให้พ่อแม่พี่น้องก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิเข้ามารับชมคลิปเนาะแอดจะเขียนเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ แล้วก็ ID Line สะดวกสุดคือให้พ่อแม่พี่น้องแอด ID Line นะคะแอด ID Line เข้ามาเพิ่มเพื่อนเพื่อคุยกันนะคะพี่น้องคะถ้าพ่อแม่พี่น้องโทรมาเนี่ยบางเทื่อแอดก็บ่ได้รับโทรศัพท์เด้อพี่น้องเด้อมันสิขาดการติดต่อกันนะคะเฮาสิบ่รู้เรื่องนะคะ พี่น้องคะให้พ่อแม่พี่น้องแอด ID Line ตามที่แอดเขียนไว้ให้นะพี่น้องเด้อแอด ID Line นะคะ พี่น้องคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่อยากสิให้ทางรายการเนี่ยไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดนะคะ อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่น้องคะทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องแอดได้อ่านเบิร์ดทุกคอมเมนต์นะคะ พี่น้องคะเอาบัดนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางจากคุณแม่มีนบุรี ในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ แม่นิดคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เบิ่งแล้วรวย456และ FC ค่ะ
ค่ะมื้อนี้
ค่ะ
หน้าที่ระทึกใจขอเล่าค่ะ
ค่ะ
ขอเล่า FC กันรุดไอ้กระถามเขามาหลายหลายทั้งลาวทั้งไทยดิบ่ธรรมดาค่ะ
คนลาว จ้าบอกทั้งลาวทั้งไทยเลยบ่
ของแม่นิด จ้า
อันแม่สิอันเงียบเงียบไว้แล้วมื้อนั้นน่ะว่าลาวน่ะมีหนึ่งมาเด้อแม่ว่ามื้อสิให้ครบบนน่ะ
แมนแมนค่ะ
แม่เงียบเงียบไว้ให้แล้วเนาะเงียบเงียบให้ว่ามีหนึ่งมาเด้อให้เพิ่นเกิดเพิ่นอยากได้ก่อนน่ะนะ
จ้าแมนค่ะ ค่ะ
แม่ก็เลยแง้มไปว่าหนึ่งมา เออแม่ก็คำนวณอีกแล้วเรียบร้อย
จ้า อ๋อค่ะ
บนล่างวิ่งรูด
บนล่างวิ่งรูด
ค่ะ1กับ9
วิ่งรูด1กับ9ค่ะ
1กับ9ค่ะไม่เน้นให้ที่หนึ่ง
จ้า
จ้า จับคู่
ค่ะ
มี91
91ค่ะ
92
92ค่ะ
93
93ค่ะ
96
96ค่ะ
แล้วก็01
01ค่ะ
10
10ค่ะ
14
14ค่ะ
15
15ค่ะ
19
19ค่ะ
กันใน11กับ99แน่ กัน11 กับ99ค่ะ
อืม
แต่แม่เดี๋ยวแม่สิมีอันสิบอกตัวหนึง
ค่ะ อันใดคะ
ยังบ่ทันได้เน้นนะจำเนาะแม่มีอันสิบอกว่าแม่ฝันโอ้ยฝันเมื่อคืนนี่
จ้ะ
ฝันคักฝันแน่ฝัน อันโทรศัพท์แม่หายแม่ให้หาโทรศัพท์ทั้งคืนบ่ได้นอนเลย
อืม
อันเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์แม่น่ะมันละมาตรงอยู่ตรงนี้บัดนี้
ตัวใดล่ะคะแม่นิด
29996
96
299 2996เลขท้าย
2996เอ้ามันมีทั้งสองคู่แล้วนี่เนาะนี่เนาะ
เอาหกค่ะ นั่นแหละมีทั้งสองแม่ก็เลย เดินมาโอ้ยให้หาโทรศัพท์หาจังใดก็บ่เจอหาจังใดก็บ่เจอให้โทรศัพท์แม่ว่าอุ้ยสงสัยสิเป็นเลขลาวแน่เด้อนี่ออกเลขลาวแน่แม่ว่า
อืมจ้ะ
พอดีมาคำนวณก็เลขมันตรงกับเลขลาวนะพ่อแม่ก็เลยเดี๋ยวสิได้บอกไว้นำนี่เกิดมา4ตัวเนาะเนี่ย2996ลองเบิ่งเด้อ
จ้ะ 29แต่ว่ามันก็มันนี่มันมีสองคู่บัดนี้มีตั้ง 92กับ96นี่แม่นิด
มี จ้ะแล้วเลขเบอร์โทรศัพท์แม่เลขท้ายน่ะ 2996จ้ะ
อืม ค่ะ
แม่บอกไปลองเบิ่งเด้อเกิด เนาะ
เอาบ่แน่แหล้วเนาะแม่นิดเนาะ
เกิดความฝันจ้ะความฝันแม่จ้ะนานๆถึงฝันเทื่อหนึ่งดอกค่ะ
ค่ะ จ้ะ
แม่ก็เลยลูกสาวสิเป็นลาวบ่เพราะว่าแม่น่ะแม่ว่า1กับ9น่ะมันมานำกันเด้นี่มันกอดคอกันมาเด้นี่รอบนี้น่ะ
อืมค่ะ
1กับ 9น่ะเด้อถ้าเน้นน่ะถ้าแม่เน้นให้น่ะถ้าแม่เน้นให้แม่เน้น91
จ้ะ ค่ะ
9119แหละแล้วก็ 0110แม่น่ะเน้นให้น่ะ
จ้ะ 0110อืมค่ะ
แต่ใจแม่น่ะใจแม่นะแม่พันมักอัน96แม่น่ะ
โอ้
แม่นะ
จ้ะ
แม่มักน่ะแม่มัก 96กับ29นี่แหละที่แม่ฝันนี่แหละ
อันนี้ส่วนตัว เออจ้ะ
แม่ฝันน่ะแม่ก็เลยให้มา
ค่ะ
นั่นแหละเพิ่นวิ่งลูดเอาโลด
บ่พลาดเดะวิ่งรูดถ้าวิ่งรูดเนาะแม่นิดอีหลี
จ้ะจ้ะแม่ว่าญาติเพิ่นกอดคอกันมาอยู่1กับ9น่ะ
อ๋อค่ะ
จ้ะแม่ก็เลยให้ไอ้นี่ไปน้ำพร้อมนี่ล่ะที่แม่ฝันเนี่ยแม่ว่าเอ้าคือตรงกับเลขแม่มักแท้ แม่ว่าแต่ว่าตามสูตรแบบอันนี้เนาะตามสูตรไปเน้น9กับ1นี่มันมานำกันนี่
ค่ะ ค่ะ
ตามสูตรนะ
จ้ะ
ค่ะ ให้ไปเป็น
อืม
ลองเบิ่งเป็นแนวทาง เอาไปเปรียบเทียบกันเป็นหลายสำนักเนาะ
จ้า จ้ะ
จะได้ถูก
ค่ะ
เฮงๆปังๆค่ะ
ค่ะแม่นิด
จ้า
ค่ะเอาขอบคุณแม่นิดเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สำหรับข้อมูลดีๆมื้อนี้ค่ะ
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าเอาโชคมานะคะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าขอบคุณค่ะแม่นี่ค่ะ
จ้าขอบคุณมากค่ะโชคหมายค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากแม่มีนบุรีลาวพัฒนาต่องวดนะคะพี่น้องงวดที่ผ่านมาตัวเลขของคุณแม่มีนบุรีจับคู่บ่เขานะคะแต่ว่าเขาตัววิ่งรูด3นะคะพี่น้องคะเขาตัววิ่งรูด3ตัววิ่งตัวรูดของคุณแม่เนี่ยบ่ผิดหวังดอกพี่น้อง เอางวดนี้นะคะ แนวทางตัวเลขของคุณแม่มีนบุรีลาวพัฒนานะคะบนล่างวิ่งรูด1กับ9เด้อพี่น้องเด้อบนล่างวิ่งรูด1กับ9นะคะเน้นไปที่1นะคะพี่น้องคะเน้น1นะคะ ตัวเลขค่ะ มี91 92 93 96 01 10 14 15 19นะคะกันตัวเบิ้ลกันเลขเบิ้ล11กับ99นะคะพี่น้องคะ คุณแม่มีนบุรีเราเน้นให้91 01 10กับ19นะคะพี่น้องแต่ว่าคุณแม่เรามักส่วนโตเป็นตัวเลขลงท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะคือ92กับ96เด้อพี่น้องเด้อที่คุณแม่เรามัก2คู่นี้อันนี้ที่มาแรงนะคะที่คุณแม่เราเน้นให้เนาะพี่น้องเนาะเอาจังไรก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางตัวเลขจากแม่มีนบุรี ลาวพัฒนานะคะงวดที่ผ่านมาจับคู่บ่เขาตัววิ่งรูด3นะคะพี่น้องคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากแม่มีนบุรีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแบนในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ